นี่ก็เป็นมัลเบอรี่อีกต้นที่ผมขุดมาไว้ในกระถางบอนไซได้ประมาณ 2 เดือนแล้วครับ วันนี้ก็จะมาริดใบตัดแต่งกิ่งออกครับ เพราะว่าแดดส่องไม่ถึงข้างล่างทำให้บางกิ่งไม่โตแล้วก็มีเพลี้ยอาศัยอยู่ด้วยครับ ต้องใช้กรรไกรตัดก้านใบออกนะครับ ใบมัลเบอรี่นี่กินได้นะครับ โดยเฉพาะใบอ่อนๆนี่ผมก็จะชอบเอาไปใส่ต้มใส่แกงครับ แล้วบางส่วนนี้ก็เอาไปทำเป็นชาใบหม่อนได้ด้วยนะครับ นอกจากใบแล้วลูกมัลเบอรี่ก็กินได้ครับ อย่างต้นนี้ก็ลูกใกล้สุกแล้วครับ ถ้าใกล้สุกก็จะเป็นลูกสีแดงครับ ถ้าสุกแล้วก็จะเป็นสีดำฉ่ำๆเลยครับ สำหรับการทำบอนไซแล้วการริดใบบ่อยๆ แบบนี้ จะช่วยให้ใบใหม่ที่แตกออกมามีขนาดเล็กลงด้วยครับ เป็นการกระชับพุ่มกระชับกิ่งได้ด้วยครับ หลังจากริดใบเสร็จแล้วผมก็จะใช้คีมปากนกแก้วคัดกิ่งออก เราสามารถคัดกิ่งออกได้เลยครับ ก็คือการตัดกิ่งที่ไม่เอาออกไปครับ เหลือกิ่งที่เอาไว้นี่ยังคงอยู่ที่ต้นนะครับ ส่วนกิ่งที่แห้งที่ผุแบบนี้ผมก็จะตัดออกเลยครับ เสร็จแล้วก็จะแต่งรอยด้วยคีมปากนกแก้ว แล้วก็เจียรอยให้เรียบเนียนอีกครั้งหนึ่งครับ เสร็จแล้วก็อย่าลืมครีมทาไม้ด้วยนะครับ ทาไว้ป้องกันเชื้อราแล้วก็ไม่ให้ตรงนี้มันแห้งเข้าไปอีกครับ มัลเบอรี่หรือหม่อนนี้ชอบแดดนะครับ ต้องคอยตัดแต่งกิ่งไม้สูงไม่ให้มาบดบังแสงแดด เสร็จแล้วก็เก็บกวาดทำความสะอาดสวนให้เรียบร้อยด้วยนะครับ